Welcome to my channel. สวัสดีฉันชื่อนางสาวมีนรัตน์ ศิริแพทย์ เรียนอยู่เทคนิคสมุทรสงคราม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ พรีเซนต์งานเรื่องส่วนประกอบของ Cloud Computing Cloud Computing คืออะไร Cloud Computing คือโมเดลหรือโครงสร้างในการให้บริการทรัพยากรทางด้านเทคโนโลยี เพื่อการคำนวณทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยครอบคลุมทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมวลผล การจัดเก็บข้อมูลและระบบออนไลน์ต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต สามารถเข้าถึงข้อมูลบนคลาวด์จากที่ไหนก็ได้ Cloud Computing แยกออกเป็น สี่ ประเภทดังนี้ ระบบคลาวด์ส่วนตัว โดยแต่ละบริษัทที่ใช้เป็นพื้นฐานในการทำหนึ่งคลาวด์ขึ้นมาเป็นของตัวเอง เพื่อให้พนักงานในองค์กรใช้เท่านั้น สอง คลาวด์สาธารณะที่สร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้งานได้ โดยจะมีผู้ให้บริการระบบคลาวด์เป็นคนตั้ง ระบบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ขึ้นมา แล้วให้แต่ละบริษัทหรือองค์กรเข้าไปเช่าใช้บริการ สาม ระบบคลาวด์ที่ใช้งานร่วมกันทำให้องค์กรที่ต้องการบริหารจัดการระบบแอปพลิเคชันเป็นทั้งส่วนสาธารณะและส่วนตัว เพื่อให้มีการทำงานที่คล่องตัวมากกว่าและปลอดภัยกว่า ก็จะเป็นการใช้งาน Cloud Computing ที่ได้รับประสิทธิภาพการทำงานสูงที่สุด สี่ มัลติคลาวด์การนำเทคโนโลยีคลาวด์จากหลากหลายผู้ให้บริการมาใช้รวมกัน เพื่อปรับให้เกิดความเหมาะสมกับประเภทของธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ส่วนประกอบ Cloud Computing ส่วนประกอบ Cloud Computing มี หก ข้อดังนี้ รูปแบบคลาวด์แบบออกเป็น สาม แบบคือ ข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของ Cloud Computing หนึ่ง ลดต้นทุนค่าดูแลบำรุงรักษา เนื่องจากค่าบริการได้รวมค่าใช้จ่ายตามที่ใช้งานจริง เช่น ค่าจ้างพนักงาน ค่าซ่อมแซม ค่าลิขสิทธิ์ สอง ลดความเสี่ยงจากการเริ่มต้น หรือการทดลองโครงการ สาม มีความยืดหยุ่นในการเพิ่มหรือลดระบบ ตามความต้องการ สี่ ได้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มีประสิทธิภาพ มีระบบสะข้อมูลที่ดี มีเครือข่ายความเร็วสูง ห้า มีผู้เชี่ยวชาญดูแลระบบและพร้อมให้บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อเสียของ Cloud Computing หนึ่ง เนื่องจากเป็นการใช้ทรัพยากรที่มาจากหลายที่หลายแห่งทำให้อาจมีปัญหาในเรื่องของความต่อเนื่อง และความเร็วในการเข้าถึงทรัพยากรมากกว่าการใช้บริการแม่ข่ายที่อยู่ภายในองค์กร สอง ยังไม่มีการรับประกันในการดงานอย่างต่อเนื่องของระบบและความปลอดภัยของข้อมูล สาม แพลตฟอร์มยังไม่มีมาตรฐาน ทำให้ผู้ใช้มีข้อจำกัดสำหรับตัวเลือกในการพัฒนาหรือติดตั้งระบบ ขอสรุปการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ